สวัสดีค่ะ ผู้นำทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว New Life Power ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติและก็สละเวลาวันนี้ที่มาเปิดตัวบริษัท New Life Power ในครั้งนี้นะคะ ก็ ในวันนี้นะคะจะเป็นก้าวที่สำคัญ ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แล้วก็ ความมั่งคั่ง ความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เพราะว่าบริษัท Key Life of Enzyme เนี่ยนำโดยคุณสุชาดานารีเนี่ยนำสินค้าเข้ามาเนี่ยมันเป็นแบบเกี่ยวกับสุขภาพที่มันแบบ ระดับโลก ที่กินเห็นผลภายใน 5 วัน กินได้ทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่ทารกไปจนถึงไม่รู้สึกตัวที่ติดเตียง อันนี้มันก็จะเป็นตลาดที่มันกว้างมากใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเมื่อมันกินภายใน 5 วันรู้เรื่องเนี่ย มันจะทำให้เราที่เป็นคน นำเสนอเนี่ยมั่นใจแล้วก็จะไม่มีความรู้สึกว่าอุ๊ยกูจะเสียเพื่อนหรือเปล่า จะเสียคนจะเสียสถานะทางสังคมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้น ใน 5 วันนี้ตลาดที่มันไปทุกเขาเรียกว่ามันเป็นทุกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันกว้าง ตลาดมันกว้าง แล้วกินได้ผลภายใน 5 วันเนี่ยสิ่งนี้มันจะทำให้เราเห็นเงินได้แน่ๆและเราจะทำกับมันด้วยความรู้สึกที่มีความสุขอะ มีความสุขที่ได้พูดเรื่องเอนไซม์อย่างนี้นะคะประมาณนี้ บริษัท New Life Power เนี่ย พร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคง ความมีเอกภาพ แล้วก็มีความ พร้อมทุกด้าน แล้วก็มีผู้นำ มีทีมผู้บริหารที่แต่ละคนนี่ก็มีประสบการณ์ทางด้านเครือข่ายกันมาเป็น 20 ปี ที่จะนำพาพวกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน วันนี้นะ คุณสุก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านเลย เข้ามาร่วมกัน มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ มาร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกับทีมผู้บริหารและก็ทีมที่ปรึกษา โดยมีคุณสุเป็นฐานให้เป็นสะพานให้ทุกท่านเนี่ยเดิน ถ้าท่านจับมือกันร่วมมือกันอย่างที่คุณสุพูดเนี่ยรับรองว่าคุณได้จับเงินล้านแน่ๆ เพราะว่าสินค้าเนี่ยคุณจะขายด้วยความสบายใจ อันนี้ยืนยันว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ คุณสุฝากไว้นะคะ New Life Power ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะกับท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้หญิงเก่ง เราก็เลิกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เช่นกันค่ะ ก่อนที่เราจะแต่งงานกับใครเราต้องดูนิสัยใจคอก่อนใช่ไหมฮะ พอครั้งแรกใช้ใจในการอะไรนะในการปิ๊งพอต่อมาใช้อะไรคะเริ่มใช้สมองความคิดเช่นกันค่ะวันนี้ คนที่จะมาแบ่งปันนะคะก่อนที่จะมาทำเอนไซม์นะท่านต้องลองใช้สินค้ามาก่อนนะคะวันนี้ท่านก็จะมาแบ่งปันให้เราทราบนะคะว่าเอนไซม์ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ในระยะเวลาสั้นๆที่ได้ใช้นะคะ คนแชร์พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณสิริภาสิริ พัชระค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบสวัสดีท่านประธานกราบสวัสดี ท่านนายพลท่านพลเอกแล้วก็ สมาชิกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะกับทีมบริหารทุกท่านด้วยค่ะดิฉันสิริภาสิริพัฒน์พัชนะนะคะ ก็มาแชร์สินค้านิดนึง ก็อยากจะบอกว่า ผู้หญิงหลักห้าอย่างเรานะเลยหลักห้ามาแล้วนะคะ ประทับใจในของเอนไซม์กับกาแฟค่ะเพราะว่าทานแล้วอันนี้ก็บอกตรงๆว่า จริงๆหลักห้าเนี่ย รอบเดือนมันหมดไปประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะคะพอทานแล้วมันกลับมาค่ะเสร็จแล้วการขับถ่ายก็ดีมากนะคะอันนี้ก็ อยากจะบอกไว้นะคะเสร็จแล้ว ก็จะแชร์อีกนิดหนึ่งในเรื่องของ ธุรกิจเอนไซม์นะคะก็ อย่างที่บอกว่า ไม่ว่าคือเรารวมตัวกันแค่1 เดือนเองนะคะที่เปิดวันนี้เป็นวันแรก ก็เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่อยู่ในวงการทุกท่านก็ให้เรียกว่าให้ความสนใจ กับเอนไซม์ตัวนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านมาร่วมกันฟื้นฟูขึ้นมาใหม่นะคะให้ได้ หลักหมื่นล้านเหมือนเดิมเหมือนที่เคยผ่านมานะคะก็ฝากขอบพระคุณทุกท่านค่ะดูแลสุขภาพด้วยเอนไซม์กันนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้